ครับการรับลูกฟุตบอลด้วยลูกศีรษะนะครับ พยายามยืนเท้าหลักทั้งสองข้าง ให้มั่นคงนะครับแขนกางออกเพื่อสมดุลของร่างกายนะครับแล้วก็เป็นการกันคู่ต่อสู้ไปในตัวนะครับ ตามองฟุตบอล นะครับ จุดที่เราจะสัมผัสฟุตบอลเนี่ยก็คือจุดที่พอฟุตบอลลอยลอยกลางอากาศเนี่ยพอถึงจุด ใกล้ที่จะตกพื้นหรือต่ำสุดของการ การลอยของฟุตบอลเนี่ยครับพยายามสัมผัสจังหวะนั้นแล้วก็เราย่อเข่าเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะ ผ่อนแรงกระแทกระหว่างลูกฟุตบอลกับศีรษะเรานะครับ